ผมขอ disclaim ไว้นิดหนึ่งว่าเรื่องราวของผมอาจจะไม่ได้ตรงกับของใครหรืออะไร เพราะว่ามันมีหลายเวอร์ชันจริงๆ แล้วก็บางอันอาจจะเป็นพี่ บางอันอาจจะเป็นน้อง บางอันอาจจะไม่มีอันนี้ บางอันอาจจะมีอันนู้นอะไรอย่างงี้นะครับ ปกติทุกคนจะรู้เรื่องราวตำนานเทพปกรณัมกรีกจาก Hercules ยังไง ชื่อจริงๆของเทพปกรณัมกรีกอาจจะเรียกไม่เหมือนกัน มีเยอะแยะมากมาย เพราะว่ามันจะมีแบบภาษาของโรมันกับกรีกผสมกันด้วย แล้วแต่เทพที่จะเรียกกันเลย อย่างของเฮอร์คิวลิสมันก็จะมีแบบก็แบบว่าเทพสังสรรค์ใช่ไหมสังสรรค์มีลูก ลูกหาย <laughs> ลูกโต ลูกเก่ง ลูกเป็นเทพประมาณนี้ <laughs> circle ของเหล่าวีรบุรุษเทพกรีกมันก็แถวๆนี้แหละมันจะวนๆแถวๆนี้แหละ แต่ทีเนี้ยก่อนที่มันจะมีวีรกรรมวีรชนอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบเทพโอลิมปัสใช่ไหมปกติทุกคนส่วนใหญ่จะรู้เรื่องราว ตั้งแต่ตรงนี้ลงไปใช่ไหม ลงไปข้างล่างแต่จริงๆแล้วเรื่องราวของปกรณัมกรีกนะมันเริ่ม ตั้งแต่ยุคที่เราไม่มีอะไรเลยต่างหากล่ะไม่มีอะไรเลยหมายความว่าอะไรโลกของเรายังไม่มีหลอดไฟตั้งแต่โทมัส เอดิสันยังไม่ได้ผลิตหลอดไฟตั้งแต่หมู่ดาวยังไม่สว่างวับวาวนะฮะ สิ่งแรกที่อยู่ในปกรณัมกรีกนะครับที่โผล่ขึ้นมานั่นก็คือ Chaos Chaos จริงๆหลายๆคนถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษน่าจะแบบความวุ่นวายไหมคืออะไร อย่าไปสนใจมันเลย <laughs> Chaos คือ ความว่างเปล่านะฮะหรือนะครับหรือด้วย รอยแยกทีนี้พอมีเทพ Chaos นะครับที่หลายๆคนเขา ยกยอว่าเป็นเทพแห่งความว่างเปล่าหรือมีรอยแยกต่างๆตอนนี้มีแค่ความว่างเปล่านะมันดำดำอย่างนี้ตลอดเลยแล้วทีนี้นะครับสิ่งที่เกิดตามมาหลังจาก Chaos นั่นก็คืออะไรเอ่ยสิ่งสิ่งหนึ่งที่จะอ้างอิงว่าเป็นลูกไหมก็ไม่เชิงแต่ว่าเขามี2สิ่งโผล่ขึ้นมาก็คือ Nyx และ Erebus นะครับผมไม่รู้ว่ายังมีใครจำได้ไหม นะครับเพราะว่าผมเคยพูดไว้ในเดบิวต์ว่าบ้านของยมทูตคนนี้นะฮะชื่อว่าเอเรบัสนะครับเพราะว่าอะไรทำไมถึงมีความเกี่ยวโยงกันหรือเปล่าอาจจะมีหรือเปล่าทำไมพี่กิมถึงตั้งชื่อที่อยู่ของเราว่าเอเรบัสเพราะว่าสิ่งที่เรียกว่าเทพเอเรบัสนะเขาคือเทพแห่งความมืดยังไงล่ะใช่แล้ว Chaos ก็เลยไม่ใช่ตัวแทนของ ห้วงอวกาศและความมืดข้างนอกเขาคือความว่างเปล่าหรือหลุมรอยแยกมากกว่าผมก็เลยตีความว่ามันคงไม่ใช่อวกาศมั้ง Chaos เนี่ยอาจจะแบบหลุมดำอะไรประมาณนี้แล้วหลุมดำเป็นคนเอาความมืดออกมาสู่โลกกว้าง เป็นบรรพบุรุษพี่กิมสวัสดีครับปู่ทวด <laughs> แล้วสิ่งที่เรียกว่านิสนะครับเขาเรียกว่าเป็นเทพีก็คือผู้หญิงนั่นเองนะครับเทพีของอะไรเทพีนิสนะครับคือเทพีแห่งราตรียังไงล่ะ แปลว่าทั้งคู่อาจจะอยู่ด้วยกันก็ได้บรรพบุรุษของแวมไพร์ไม่ใช่ <laughs> นิกซ์กับ เอเรบัสนะครับเขาอยู่ด้วยกันนะครับพออยู่กันด้วยกันนานๆเขาก็รักกันจนแบบว่ามีดวงดาวแบบเปล่งประกายกันขึ้นมาเริ่มเป็นละเริ่มเป็นอวกาศละพอยามราตรีและความมืดอยู่ด้วยกันนะครับเมื่อนั้น ก็มีแผ่น พสุธา อันใหญ่โตโผล่ขึ้นมา ในดารา นามนั้นมีชื่อว่าเทพีไกอา ก็มีเทพีไกอาโผล่ขึ้นมาหรือสิ่งที่นั้นก็คือโลกของเรานั่นเองแต่ทำไมผมถึงวาดอย่างนี้ทำไมพี่กิมไม่วาดไกอาแบบนี้ อย่างนี้ใช่ไหม เพราะอะไร พ่อฮะถ้าหนูอยากกินขนมที่ฝรั่งเศสหนูจะต้องเดินทางยังไงอ่ะโอ้ลูกก็ต้องเดินไปอีกฟากโลกหนึ่งยังไงล่ะลูกแต่อย่าเดินไกลเกินไปนะไม่อย่างนั้นลูกจะตกขอบโลก ใช่แล้วโลกแบนเขาเชื่อกันว่าอย่างนั้นก็จะมีสิ่งนี้คือสิ่งแรกที่กำเนิดขึ้นมาหลังจากที่นิกซ์กับเอเรบัสอยู่ด้วยกันนะครับไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวไม่ได้มาคนเดียวเพราะว่าจริงๆต้องเรียกว่าไกอาอาจจะโผล่มาจากเคออสก็ได้อาจจะโผล่มาจากหลุมของเคออสต่อมาเลยก็ได้มีพื้นแล้วเราก็ต้องมีอะไรอีกทะเลยังไงล่ะ แต่เมื่อก่อน ทะเลน่ะ มันเชยไป เขามีชื่อที่เลิศหรูกว่านั้นเขาจะมีชื่อว่าโพทัส <laughs> รู้แล้วนะพ่อเอาไม่ใช่โพทัสพอนทัสพอนทัสนะฮะข้างล่างมันก็มีพื้นแล้วตรงนู้นก็มีน้ำ และข้างบนน่ะเขาไม่เห็นมืดเหมือนที่พ่อบอกเลยบางทีมันก็สีฟ้าๆพ่อข้างบนนั้นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพ่อ ลูกยังขี้สงสัยอยู่นะครับบางคนเขาก็จะเรียกว่ายูเรนัสอยู่นะ บนฟ้าที่มันมีเมฆใช่ไหมเมฆเยอะเขาเรียกว่ายูรานอสยังไงล่ะลูก อ๋ออันนี้คือเขารวมร่างกันเป็นกัปตันแพลเน็ตใช่ไหมพ่อยังลูกยังไม่ใช่ยังกัปตันแพลเน็ตมี5คน แต่ว่าตอนนี้มีแค่3เพราะฉะนั้นพ่อจะเพิ่มอีกอย่างหนึ่งให้คืออะไรอะฮะลูกรู้ไหมว่าเวลาลูกทำบาปทำกรรมตีพ่อตีแม่ลูกจะต้องโดนส่งไปที่ไหนลูกอะจะต้องโดนส่งไปฝึก ดัดสันดาน ที่สถานบำบัดนั่นก็คือหลุม อุ้ยไม่ใช่สีนี้ หลุมทาทารัสหลุมรักอันนั้นไม่ใช่ละนะฮะเมื่อสี่อย่างเขารวมกันเป็นโลกนั่นเองที่เราอยู่กันตอนนี้ ถ้าลูกไม่เชื่อแล้วก็ลูกลองขุดหลุมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆดูสิ แล้วลูกจะเจอกับทาทารัสแน่นอนนี่คือสิ่งที่ พ่อแม่มาก่อนเขาจะหลอกเด็กกันไว้ขนาดนักวิทยาศาสตร์ปัจจุบันยังขุดไปถึงแกนโลกไม่ได้เลย <laughs> แต่ว่าต้องพูดยังไงดีอันเนี้ยส่วนใหญ่เวลาสิ่งที่กำเนิดออกมาหลังจาก Chaos ส่วนใหญ่เขาจะให้มี4อย่างกันบางทีอีกเวอร์ชันหนึ่งเนาะตัวแปร4อย่างหลักของตำนานกรีกจะมี Chaos ไกอา ทาทารัส แล้วอีกอย่างหนึ่งจะ จะตัด พอนทัสออกไป เพราะว่าพอนทัสอาจจะรวมกับไกอาไปเลย ผืนน้ำกับไกอาแผ่นดินอะไรเงี้ยรวมกันไปเลย เขาจะมีอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คืออีรอสนะฮะ อีรอสคือเทพอะไร อีรอสคือความรักนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้จะเกิดออกมาไม่ได้ ถ้านิกซ์และเอเรบัสไม่มีความรัก โลกทุกอย่างมันจะแบบไม่มี อะไรเกิดออกมาได้ ทุกๆอย่างเกิดขึ้นจากความรักนั่นเองนะ ผมก็เลยว่าฮะได้เหรอ เรื่องราวทั้งหมดอ่ะส่วนใหญ่จะเกิดเรื่องระหว่างแค่2คนนี้นะฮะ ไกอาและยูเรนอส แล้วทีนี้เรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไง ยูเรนอสรู้สึกว่าลอยไปลอยมาแล้วก็แบบ พี่คลื่นน้ำเขาก็แบบดูไม่คุยกับใครดูแบบหงุดหงิดพอทักปุ๊บก็แบบว่าเฮ้ยไม่ชอบใจอย่ามาทักข้าเห็นไหมเวลาแบบท้องฟ้ากำลังรวมตัวกันแล้วไปอยู่ใน เหนือน่านฟ้าทะเลอ่ะเห็นไหมทะเลมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ทะเลจะรู้สึกว่าแบบคลื่นขึ้นมาแบบโมโหขี้อายไม่อยากให้ใครรบกวนจะเริ่มแบบอย่ามายุ่งคลื่นซัดโฮกซัดโฮก แบบว่าทักทำไมไม่อยากคุยไล่ให้ไปก็ไม่ไปถ้าไม่ไปอีกฉันจะสร้างน้ำวนดูดแกแล้วนะ พี่พอนตัสเขาดุ นะฮะเขาดุ ยูเรนอสก็เลยโอ้ไม่คุยก็ได้ไม่คุยกับพี่พอนทัสก็ได้ อยากจะคุยกับพี่ทาทารัส พี่ทาทารัสหลบอยู่ข้างล่างหนักกว่าอีกอันนี้ introvert ของจริงนะฮะ introvert แบบไม่ให้เห็นหน้าเลยจะไปเคาะเรียกก็ไม่รู้จะเคาะยังไงเพราะว่าต้อง อยากไปหาพี่ทาทารัสนะครับก็ จะต้องมุดผ่านท่าน ไกอาไปก่อนทีเนี้ย เรื่องราวมันก็บังเกิด เพราะว่า ยูเรนอสจะไปหาพี่ทาทารัสก็ต้องผ่านนางก่อนใช่ไหมฉันอยากไปคุยกับพี่ชายจังเลยอยากจะชวนเล่นเกมกันจัง แต่ว่าอุ๊ยพอเจอหน้ากันแล้วก็เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าปิ๊งรักนะครับปิ๊งรักกันเกิดขึ้นโอ้แบบอุ๊ยแม่นาง <coughs> ให้นึกสภาพซะแบบว่ายูเรนอสกำลังเปิดแผนที่อยู่หาหลุมทาทารัสของพี่ชายก็แบบ หลุมพี่ชายต้องไปทางไหนนะตรงนั้นมีคนอยู่ด้วยเหรอ แม่นางพอจะรู้ไหมว่าหลุมทาทารัส ไม่ทราบว่าแม่นางชื่ออะไรนะครับทำไมปากแดงๆจะไว้ใจได้กา นะฮะก็ตกหลุมรักกันนิดนึงความรักมันบังเกิดจักรวาลก็วุ่นวายนะฮะจนมีลูกด้วยกันออกมา12 คน นั่นเองคลั่งรักแบบสุดๆนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าเหล่า ซาซาเกโยซาซาเกโยชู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 นะครับไททันนั่นเองนะฮะเหล่าไททันที่ทุกคนหลายหลายคนรู้จักกันก็จะมีหน้าตาเป็นยังไง ตัวสูงใช่ไหมตัวสูงพละกำลังแบบเยอะแยะลูกของเหล่ายูเรนอสกับไกอานั่นก็คือเอเลนแอนนี่ ไม่ใช่ ผมหยอกนะครับไม่ใช่ <laughs> พี่ครับพี่ครับ เทพ 12 ตัวไททันขนาดนี้ผมจำไม่ได้หรอก โอเค ไม่เป็นไร ออกสอบจริงๆเนี่ยมี 2 คนนะฮะ มี 2 คน <laughs> จำ2คนนี้ไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าทดไว้ในใจ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำไมถึงเลือก2คนนี้ เพราะว่าเขาจะคิมิโนโตะโทริโกกันอีกแล้วนะฮะ แต่ว่ายังก่อนนะครับ ยังก่อน